ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมเองนะ Panøt Studio นะครับในวันนี้ครับผมแล้วก็ผมอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty Mobile นะครับ หูฟังมันค่อนข้างแคบ คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ อ้าวไม่มีใครตอบเลยอ่ะซึ่งผมเล่นเป็นเด็ก assassin นะครับซึ่งความสามารถผมก็ประมาณนี้นะครับ วิ่งสั่งล่างแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นร่างแบบนี้นะครับก็ไปปวดศัตรูนะครับแล้วก็ฟัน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 ศัตรูมันเห็นก็จะว่าเป็นร่างจริงนะครับแล้วก็มีดจ้วงนะครับเห็นไหมร่างมันก็จะคล้ายๆนะครับไว้หลอกลวงไว้หลอกศัตรูได้นะครับคุณมันก็ค่อนข้าง cooldown เร็วนะ skill เนี่ย แต่ผมว่าจะเพื่อนเอาฮิวไปแล้วนี่หว่ามันมี skill นี้ด้วยเผยตำแหน่งนะครับอันนี้เผยตำแหน่งศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับไว้ไล่ล่านะสำหรับสายที่เป็นนักล่านะครับ นักล่าศูนย์นะครับ ซูยาคู นาเรรุเอาไม่ใช่มาไปนะครับซึ่งตอนเรากดเนี่ยเราก็จะวิ่งเร็วด้วยนะครับ ไปไง แหวนวิ่งเร็วชั่วขนาดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับณสถานที่แห่งหนึ่ง ทีมอเวนเจอร์ได้ออกโรงโดยนำทีมโดยผมนะผมใส่เป็นเสื้อสีแดงนะครับส่วนเพื่อนผมใส่เป็นเสื้อสี เหลืองทั้ง3คนเลยนะครับ ซึ่งนะครับเสื้อสีแดงมันก็ <laughs> อ่ะ กูโดดละ
We can land here.
วีกาดาเลียเอาไหนดีเอานี้แล้วกันเนาะ หูฟังไม่ค่อนข้างใส่ยาก ไปดิครับรอทีนอะไรล่ะครับผม โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนัดเจอกันเนาะ ผมลืมกดพุ่งโทษที ผมลืม โอเคผมลืมกดพุ่งนะครับเมื่อกี้โง่ไปนิดนึงนะครับกูลืมกดพุ่งนะครับ โอ้ อะไรวะเปิดมาตายแล้ว เก่งขนาดไหนกันเชียวอะ ชนะพระเจ้าได้เปล่าเหอะนะครับเดี๋ยวเจอพระเจ้าตบนะครับนั่งเลยนะจะบอกให้ เอ้ย ใครเนี่ย อุ้ยเพื่อนนี่หว่าโถโถโถมีทั้งเกมก็ไหวนะครับมีทั้งเกมก็ได้นะครับเอ้ยคน ฟันมาดิครับฟันมาดิครับ ฟันมาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับมีทั้งเกมก็ได้นะครับ ก็ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ แตกหนึ่งสวยพี่สวย มาดิครับปืนพกก็ได้ครับปืนพกก็ได้ครับ มานะครับผมเล่นเป็นปืนพกแล้วกันครับ โอ้ผมถนัดปืนพกนะครับ นะครับ skill ผมเริ่มทำงานแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งติด bug สิครับพวกพ่อนี่ครับซึ่งผมกลับมาเล่นอีกแล้วนะครับ Call of Duty หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานเนื่องจากไฟล์เต็มนะครับแล้วก็ได้ไปล้างไฟล์มาแล้วนะครับก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับโหลดเกมนี้ได้แล้วนะก็รีบมาเล่นเลยนะครับ เอ้ยศัตรูอยู่ไหนอยู่ไหนนะอยู่แถวนี้เหรอ เสียงปืนมันอยู่แถวๆเนี้ยเชื่อไหม อยู่นั่นเหรอ มันไฟ เข้าหาไม่เผยตำแหน่ง โอเคได้ตานะครับมันเป็นตาที่บวกความสามารถนะครับผมก็ลืมความสามารถแต่ละอันแล้ว นะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับ อยู่ไหนกันวะไม่เห็นเอ้า ตายนี่ อันนี้เปลี่ยนเป็นนี่นะครับผมไม่ถนัดปืนสไนนะครับ แต่ปืนพกเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมโคตรถนัดนะครับ ยิงขึ้นปืนขึ้นฟ้าเอ้ยฝั่งนี้ผมเห็นตำแหน่งผมเห็นตำแหน่งผมมีความสามารถมองเห็นอนาคตนะครับ ผมเป็นคิงคิมสันเดี๋ยว คนละเรื่องนะครับคิงคิมสันนั่นมันไอ้นี่นี่หว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับแต่ลืมแล้ว มันทำอะไรได้นะคิงคิมสันนะ Stand มันอะ Stand ในโจโจ้อะ มันที่จำได้มันไอ้นี่ปะมันตัดช่วงเวลาได้นะครับเหมือนย้อนเวลาได้ปะย้อนเวลาในช่วงอนาคตเอ้ยกูโดนยิง มาดิครับมาดิครับมาดิครับเหมือนเก่งครับเหมือนเก่งครับเหมือนเก่งครับ ก็ ปิดไปเลยไม่ซาดีกว่านะไม่ซาขอไม่ซานะครับเดี๋ยวโซดาสิง หอมหอมหอม มันไปตาแสบบัว มาดิครับมีดก็ได้นะครับมีดก็ได้นะครับ อันนี้ได้อะไรวะ เฮ้
I'm guarding this spot.
เอาโก้ดิสบัต <laughs> บนตีน คนอยู่ไหนอะผมไม่เจอคนเลย เล่นต่อดิครับออกทำมะเขือเปอแปะอะไรละหรอก นี่อะไรเนี่ย คิโมจิ มันมีท่าทางอะไรบ้างวะ <laughs> มีท่าทางแค่นี้อะ ทำไงดีอะทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่อย่างเดียวคือทำใจนะจ๊ะ อีอีจุบจุจุบุ เกือบตกไม่ตกไม่ตกครับไม่ตกค่ะไม่ตกค่ะหนูไม่อยากตกค่ะ ตกทีไม่ตายก็พิการหรอครับ เอ้ยเจอใครวะเจอใครวะ อ๋อใคร ให้พระเจ้าโมโหนะครับทำให้พระเจ้าโมโหผิดกฎนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ฮะ <laughs> มีดีแค่นี้เหงอ <laughs> เอาเกาะมาเลย ปน เฮ้ยเฮ้ยหมันไส้เพื่อนวะมึงเก็บของกูสมันเลย เก็บมันนักใช่ไหม เก็บมันเหรอ เก็บมันก็เอาไปเลยปิง มันไส้นะจ๊ะ กันแล้วสามรีบมานะ โอเคบอกเพื่อนแล้วนะครับ ไป ปุ้มนับสเต็ปลากหัวแบบ Free Fire นะครับเดี๋ยวไม่ใช่ มาดิครับมาดิครับอยู่ไหนกันหนออยู่ไหนกันหนอมีดได้นะครับมีดได้นะครับ ที่339อยู่ตรงเองเลยอยู่ตรงเองมันไม่มาก่อนมาก่อนมาก่อนมันอยู่ตรงนั้นมันกำลังจะข้ามไปหามันกำลังจะข้ามไปหา นี่เดี๋ยวดักยิงเดี๋ยวดักยิงให้เดี๋ยวดักยิงให้ มาว่ะมาว่ะเอาว่ะ มันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงทางที่ก่อนที่พวกเองจะนี่เลยก่อนที่พวกพี่จะนี่ไอจะมาจะข้ามมาเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะ วิชาลับ เอ็นมันคิสึ นารูโตะแยกร่างจ้า ตรงนั้นไม่มีเคลียร์มันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนกันหนอ มันอยู่ไหนผมหาไม่เจอผมหาไม่เจอ บ้ากันเลย หาไม่เจอกันเลย นี่ไงอ๋อมันอยู่เนี่ยเมื่อกี้เห็นมานี่อยู่อ่ะมันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันมาตัวนึงอ่ะ เอ้ย มันต้องอยู่ไปเนี่ยลองยิงเดี๋ยวผมยิงเรียกให้ ยิงเรียกแล้วยิงเรียกละ มันน่าจะมาแก้แค้นให้เพื่อน โอเคผมอยากบอกว่าทำไมผมถึงยิงนะครับเพราะกูอยากเรียกนะครับทำไมเหรอครับอยากเรียกศัตรูเข้ามานะครับเข้ามาให้โดนกระทืบนะครับ นี่ให้เดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้ นะครับผมก็นี่นะครับเป็นในนี่นะครับเป็นไกด์ให้ทีมนะครับเป็นคือไปคอยดูให้ทีมนะครับว่าแบบทีมไหวเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับของผมเนี่ยเห็นไหม คือเขาเนี่ยจะใช้แค่พวกปืนปนใช่ไหมแต่ผมโหดเกินนะครับผมใช้แค่มีดก็พอนะครับ ขนาดปืนพกยังไหวครับ ปืนพกจะไปเหลือเหรอ นะปืนพกไหว เห็นไหมกดแล้วมันวิ่งเร็วนะปืนพกไหวมีดก็ต้องไหวดิครับ เข้า เข้าวง โอ้บัก อ้าวแย่แล้ว4-2ไปละ ขอให้นายไปสู่สุคตินะเพื่อน ก็นะครับเพื่อนผมไปแล้วนะครับหมายเลข2นะครับได้ไปสู่สุคติเรียบร้อยนะครับ นี่ก็กดดูแบบนี้ได้เนาะ ที่จริงผมเป็นคนชอบกดลากแบบนี้มากกว่านะครับไม่ค่อยชอบกดแบบนี้เนาะไม่เหมือน Free Fire นะ Free Fire มันกดล็อกให้ มันล็อกไปไหนของมันก็ไม่รู้นะครับ กัน โอเคเนาะ โอ้ของอยู่ไกลเลยโอ้3-3เอาแล้วว่ะ มาว่ะมาว่ะ มาดิครับ มาดิครับปืนผมยิงแล้วติดระเบิดด้วยนะติดไฟด้วยโหดเกิน โหดขนาดไหนอะคิดดูดิ เดี๋ยวผมไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมไม่ทนครับ เดี๋ยวผมล่อให้เดี๋ยวผมล่อให้ระวังระวัง ล่อดีล่อดีครับล่อดีครับ ล่อล่ออ๋อ เจ็บเจ็บเจ็บ บักนะโอ้ยช่างแม่ง โอ้ยโอ้ยคน โอ้เขาแย่แล้วแย่แล้วอย่าห้ามให้ผมตายห้ามให้ผมตายผมตายคือจบผมตาย เดี๋ยวผมชุบสามให้ก่อนผมชุบสามก่อน ใครเนี่ยใครเนี่ยแขกมาได้รับเชิญแขกมาได้รับเชิญช่วยผมก่อนช่วยผมล้มล้มล้มเอาตายตายงูเลย ชุบชีวิตได้สามละโอ้ยหิวหิว โอ้ โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงไม่ตีบอส ไม่ตีบอสก็ได้โว้ย แต่บอสได้ของดีนะครับ เราชุบมาแล้วเราชุบมาแล้ว เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น ช่วยผมช่วยผมเร็วช่วยผมเร็ว ยิงบอสยิงบอสฮิวมีฮิวมีฮิวมี ผมยิงบอสก่อนผมยิงบอสก่อน หลบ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 มาดิครับ โอเคครับผมบอสตายแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหของดีของดีเวอร์ นี่ครับดีแบบดีมากๆเลยนะครับ โอ้อะไรเนี่ยของกากๆอันนั้นเมื่อกี้ของกากๆนะครับ เร็วนี้เร็วนี้เร็ววงมาแล้ววงมาแล้ว นะบอกเพื่อนให้รู้ไว้ว่าใจฉันรักจริง อะไรครับ ผมที่ผมใช้ปืนกลเนี่ยผมมีเหตุผลนะเพราะว่า มันไม่มีเวลาแล้วนะเดี๋ยวเขาจะไปกันแล้วอ๋อหายไปไหนวะ หายไปเฉยเลย มาทำไมเรา บอสตายแล้วบอสตายแล้ว เก็บของละเดี๋ยวเรา อ้าว3ไปแล้วเหรอ โอ้ยเหลือแค่เรา2คนเองละป้าเพื่อนนายอย่าห้ามทิ้งเรานะเหลือแค่เรา2คนละ โหดสุดแล้ว โอเคนะครับตอนนี้นะครับมากับเพื่อนนะครับซึ่ง ผมคิวไป4แล้วครับเก่งเกิน บอกกับเพื่อนก่อนนะครับว่าวงแม่งมาแล้วนะครับเตรียมตัวชิบหายได้เลยนะครับ วงไม้ทำไงครับทำใจครับทำได้อย่างเดียวคือทำใจไอเลิฟจูสมมัติจุบๆนะครับ สามารถคิวได้ในขนาดนี้คิวอะไรเหรอ คิวเยอะๆหือ น้องหมางงกับสิ่งนี้อ๋อขาไม่ได้โอ้ ที่ผมใช้ skill นี้นะครับในการเดินทางเพราะว่ามันตอนกดนี่มันจะวิ่งเร็วนะเลยเป็น skill เหมาะกับการเดินทางที่ค่อนข้างดีนะครับเห็นไหมถ้าถือมีดจะวิ่งโคตรไวเลยนะครับ แต่ว่ามันไวชั่วขนาดหนึ่งนะครับไวแบบแป๊บเดียวประมาณ2วิมั้ง แน่ใจนะไหวนะไหวนะ โอเคยิงแล้วมานี่เลยวิ่งแล้วเข้าวงมาเลย เดี๋ยวมันก็โดนวงตายเดี๋ยวมันก็โดนวงตาย โอเคไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราเข้าวงรอ โอเคครับตอนนี้ผมเข้าวงรอละ เข้าวงมา กูกลัวโดน RPG ยิงตายมากเลยนะครับ RPG ยิงตายนี่แทบร้องไห้นะบอกเลยร้องไห้แบบอู้เวอู้เวเลยนะครับ ต้องไปนู่นอีกเอ้ย คน 34 34แย่แล้วดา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 วตายแล้วตายแล้วโดนกระเด้า เอ้ยโดนดาวนี่หว่าเออช่วยผมทีมาหาผมก่อนมาหาผมก่อน มันบ่ม่วนซื่อเด้อมาช่วยผมเร็ว ม่วนซื่อม่วนซื่อม่วนซื่อ ไปนี่มาซ่อมก่อนนะครับ ซ่อมก่อนเนาะ โอเคโอเคโอเค กินนี่ก่อนอ๋อ โอ้ช่างแม่งละ ปั๊บใช้ไม่ได้เงียบ ปั๊บ ปั๊บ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 นะครับ เฮ้ยที่จริงก็อยากได้นะเห็นอะไรอยู่ด้านหลัง อารู้แล้วอะไรอะ เอ้ยผมปรับเป็นนี่ก่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยผมมองไม่เห็นเอาเอ้ยเผลอไปยิงอีกโอ้โหเวรกรรมละ โอ้เผลอไปยิงอีกโทษโทษโทษ เราต้องรีบเข้าวงละเดี๋ยวระวังคนนะ ดูคนไว้ก่อน เพื่อนไปแล้วคนหนึ่งโอ้เพื่อนไปแล้วสองคน เหลือแค่เราสองคนละ กดไป ฟึบนี่ อีกสักลูก นี่ คาวบอย รอกนีบเด็ก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไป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  ไปนะครับจังหวะนี้ ไปกับเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ดีต้องไม่ทิ้งกันต้องเป็นเพื่อนที่ดีด้วยกัน สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันใช่ไหม สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันนะไอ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 
เราต้องคุยกันผ่านโทรศัพท์ด้วยเหรอไม่ใช่พวกนี้ออก
ขึ้นมาเต็มเกี้ยเลย
โหแล้วนี่สินะเราก็ต้อง
แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือกูจะขึ้นมาทำไมนะครับนั่นแหละคือคำถามนะครับ ขึ้นมาเสร็จแล้ว มานะครับลงไปเลย ไปเลยนะครับนั่นแหละคือเหตุผลนะครับที่ทำไมผมถึงขึ้นมานะครับ วงเร็วเข้าวงเข้าวงเข้าวงวงนี้แรงวงนี้แรงโอเค ไปละจัง เร็วๆๆๆ โอเคครับผม โอ้ตอนนี้โอ้ย สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันค่ะ <laughs> โอ้เย่ชิบหายเร็วชิบหายเร็ว ลงไปที่วงเล็กที่สุดนะครับ มาร์กไว้แป๊บนะครับ คนนะเพื่อน ว่าผมโมโหแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ผมต้องใช้ปืนโปรดมั่งแล้วครับ นะ เห็นปะโคตรโหดกระโดดเก็บหมดเลยนะครับ ดมยาดมแป๊บหนึ่งนะ พอดีผมปวดหัวนะครับ มาดิครับมาดิครับ โอ้โห เล่นซะตายเกือบหมดเลยครับ เฮ้ยระวัง เขาบอกศัตรู อะไรมีสเกตเตอร์เขาบอก ป้องกันครับ I'm got net fax ชิบหายแล้ว นี่แหละที่ปลอดภัยสำหรับพวกเรานะครับ แล้วหลังไหน หลังไหนไม่เห็น มันอยู่ไหน โอ้ย สร้างร่างปลอมไปแล้วกัน ไปเลยร่างปลอมลูกพ่อ ตัวละครติดบั๊ก โอ้ ไม่ชอบเลย อยู่ไหนอะเฮ้ย อยู่ฝั่งนี้เหรอ เตรียมตัวยิงนะ เตรียมตัวยิง บะ แหลก แหลกมาก มันอยู่ไหน เราอย่าเพิ่งยิงมั่วนะ เราต้องรอดูศัตรูก่อนครับ โอ้ย ผมขว้างระเบิดไปมั่วๆแล้วครับ นี่ไงคน เตรียมตัวนะ 3 2 1 ยิงเลย ยิงดิ ยิงดิ มันไม่เห็นหรอก จริงๆนะ ล้อเล่นอะ ที่จริงมันอาจจะเห็น ปาระเบิดไปแล้วจ้า ปึ๋ง ตู ไม่โดนเหรอ บ้ากระ ไม่โดนได้ไงกัน ไปเลยลูก ร่างคนลูกสมุนพ่อ ลงไปเลย เดินลงไป อ้าว ทำไมบอทมันโง่จังวะ ชิบหายแล้ว เราต้องหาทางลงทางอื่น ตรงนี้ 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 ทางนี้ ทางนี้ นี่คน คน คน ช่วยผมยิงเร็ว ช่วยผมยิง ตาย เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ชนะว่ะ เฮ้ย บอกแล้วนะครับ เล่นกับผม ผมพาที่หนึ่งนะครับ นี่ เอาหลังมาเล่นกับผมนะครับ ผมพาที่หนึ่งแน่นอนครับ โห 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 โอ้โห อือหือ เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้โห มาว่ะที่หนึ่งอะครับ แม่ เอ้ยเพื่อนได้นะผมคิดว่าเพื่อนคนนี้เขาพอนำทีมอยู่เขาทำให้ผมชนะได้ก็เพราะเขาเนี่ยแหละเขาเล่นเก่งมากนะครับ แต่ผมแปลกใจ3นะครับมึงไปให้บอสตบทำไมนะครับ โอ้โหเหมือนกันเลยนะครับ คนไหนเอ่ยเพื่อนผมเนาะ โอเคนะครับผมก็นะครับเล่นโหมดแรงนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็โหดเหมือนกันนะ <laughs> โหดยื้อโหดยื้อ เอาวะเอาวะ เลเวล6เลยเหรอ ปืนอะไรเนี่ย โอ้โหปืนเลเวลอัพเกรดนะครับ สุดยอดสุดยอด นะครับแทบปวดหัวนะครับมาดิครับ โอ้ยได้ปืน skin ปืนนะครับโอ้ยโอ้ยของดีของดีวะของดีมันบัว โอ้ ป้าดดิโถของดีของดี คนไหนคนไหนเนี่ยที่เล่นกับเรานี่เนี่ยคนเนี้ยคนนี้ที่สังหาร6ปะเนี่ยแหละนะครับที่เล่นกับผมแล้วก็ช่วยผมนะ เอ้ยไม่ใช่ดิคนไหนคนไหนคนโอ้ไส้สี่นะครับไส้สี่นี่แหละคือดีมากๆนะพาผม MVP ได้นะครับก็เพราะว่าเขานั่นเองนะครับ โอเคไหนขอดูคำขอมาสิใครขอมาเอ่ยอ้าวไหนวะ อะไรวะไหนวะ ไหนคำขอเป็นเพื่อนอะ อะไรอะ เพื่อนะครับ เนี่ยโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กันด้วยนะครับ <sighs> ก็มันมากๆนะครับปืนนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับ nice นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นโหดมากนะครับแค่ ฝีมือระดับปานกลางเนาะ นะครับแค่อย่าให้ผมเอาจริงแค่นั้นแหละ ไม่งั้นไม่รอดนะครับ โอกาสรอดนี่แบบ แต่ผมก็ยังชอบไม่เอา skin นี้ดีกว่านะครับชอบนะครับ โอเคได้อะไรมาใหม่เอ่ยอุ้ยเขาบอกอะไรเนี่ย AMP นะครับ สร้างความเสียหายและทำให้ศัตรูรอบๆไม่สามารถใช้อุปกรณ์ได้ เอานี่ดีกว่านะครับของผมเนี่ยคือที่ผมติดตั้งเนี่ยมันระเบิดจะไม่สามารถทำอะไรของผมได้หรือเปล่าวะ เอาอะไรเดีย ไม่เอานะผมว่านี่ดีกว่านะครับ ไอ้นี่นะแล้วก็ระเบิดไฟนะครับที่จริงเอานี่ก็ได้นะครับไอ้เนี่ยผมมันไม่ติดตั้งแต่ผมว่าระเบิดไฟดีกว่านะครับสายไฟมากไม่ เรามาดูที่มีดกันนะครับซึ่งมีดผมปลดล็อกสเก็ตกีสเก็ตแล้วเนี่ยมังกรนะครับส่วนนี้ก็โหจะสุดอยู่แล้ว เนี่ย โอ้ยอันนี้เท่ว่ะ นะครับ อันนี้เป็นของมังกรเหรอ แต่ว่าผมชอบอันเดิมอ่ะอันที่เป็นลายหัวใจนะครับชอบมากกว่านะแล้วก็ชอบที่สุดด้วยนะครับ ชอบแบบ super very nice นะครับเอ้ยใครให้เปลี่ยนเป็นปืนอ่ะ ใครให้เปลี่ยนเป็นปืนนะครับ มั่งดีกว่า skin ปืนกล้วยแห่งการนำโชคนะครับ กล้วยผู้นำโชค อันนี้ก็ ล็อกเก็ตแบบใหม่มีเหรอโอ้เป็น skin แบบทรายนะครับแต่ไม่เอาผมชอบแบบเติมนะครับแบบเติมเนี่ยแหละนะครับ เอาตรงๆก็ไม่ได้เติมหรอกนะครับ จดหมายนะครับโอเคของแจกฟรีนะครับโอ้โห โก้จริงๆนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ subscribe แชร์นะครับ ไม่แป๊บนะครับ การตั้งค่าอะไรวันนี้นะครับกำหนดแบบเล็งยิงหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้คือ เขาบอกว่าจำกัดระยะการยิงเมื่อแบบไม่เล็ง ไม่เอาผมชอบยิงเองมากกว่านะครับมันง่ายกว่านะผมว่าไอ้นั่นมันยากกว่านะครับโอเคใครชอบฝากกดไลค์ subscribe แชร์นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เราโหลดดีแป๊บ ปั๊บ ลองดูซิมันเป็นยังไง โอ้สวัสดี บายครับผมนะครับอุ๊ย เท่เหมือนกันนะเนี่ยแต่นี่เท่กว่าว่ะเสียใจอี